การเลือกตั้งคือการที่เราแบบเลือกตั้งนายกเลือกตั้งประธานนักเรียน เลือกตั้งคณะกรรมการอะไรแบบนี้ครับ แล้วเราต้องเลือกตั้งกันทุกคนนะครับ
เลือกตั้งก็คือการ เลือกตั้งประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรีหรือว่าคณะกรรมการด้วยการที่ด้วยการโหวตด้วยด้วยความคิดของแต่ละคนที่โหวต เลขหรือว่าเบอร์ต่างๆในการเลือกตั้งครับ
การเลือกตั้งก็คือให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการประชาธิปไตยค่ะ ให้มาเลือกว่าแสดงความคิดเห็นว่าใครเป็นหัวหน้า
อยากได้ใคร
อยากได้ใครในวันนี้ค่ะ
เอาไว้เลือกผู้นำครับ ที่แบบจะพัฒนาโรงเรียน
เหมือนกับว่าเหมือนตัวแทนครับ
ก็คือในในความคิดของหนูหนูคิดว่าการเลือกตั้งอะค่ะก็คือเลือกคนที่สามารถรับผิดชอบโรงเรียนได้แล้วก็มีความเป็นผู้นำค่ะ
คือหนูก็คิดว่าการเลือกตั้งเนี่ยก็จะเอาคนที่เหมือนแบบคนที่ดีอะค่ะมาเป็นคนที่จะบริหารโรงเรียนให้โรงเรียนดีขึ้นค่ะ
จากการเลือกตั้งเนี่ยอยากให้โรงเรียนมันดีขึ้นนะครับ สนุกขึ้นแล้วก็เป็นสิ่งที่เราอยากมาทุกวันครับ
ก็อยากให้มีตลาดนัดวรพัฒน์แล้วก็จัดอีสปอร์ตแล้วก็จัดงานคอนเสิร์ตค่ะ
ทำให้โรงเรียนสนุกขึ้นครับ
ก็พัฒนาโรงเรียนให้ดีต่อไปด้วยครับ
มา มาทำกิจกรรมให้เด็กๆเล่นครับ อยากให้เรียนว่ายน้ำหลายหลายวันเลยครับ แล้วก็อยากให้เรียนดนตรีถึงวันศุกร์
อยากให้ทำกิจกรรมวาดรูปแล้วก็เตะบอลแล้วก็ระบายสีวาดรูปค่ะ อยากให้สอนวาดรูปแล้วก็อยากให้สอนระบายสีแล้วก็อยากให้สอนว่ายน้ำค่ะ เออแล้วก็อยากให้สอนดนตรีด้วยค่ะ
สอนเอ่อว่ายน้ำแล้วก็จัดการแข่งกีฬาครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายจุลกรชนะศรีชื่อเล่นชื่อดีเจนะครับ เป็นหัวหน้าของพรรควรพัฒน์วเอเอนะครับ เบอร์สองเราจะทำให้กับแบบกิจกรรมเยอะๆ มีโครงการสักนิดหน่อย แล้วก็ทำกิจกรรมที่แบบได้ความรู้ด้วยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อซีรอสนะคะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสองจากตัวแทนพรรคเที่ยงตรงเบอร์สามค่ะ ก็ดีใจกับเบอร์สองด้วยนะคะ ที่ได้เป็นประธาน ก็ขอให้ทำให้ได้ดีที่สุดค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนภัสราวดีวงศ์ราชศรีอยู่ชั้นป ห้าทับหนึ่งค่ะ มาจากพรรค หนึ่งค่ะ ชื่อวรพัฒน์นิวสไตล์ค่ะ ก็ดีค่ะ เหมือนกับเราได้ท้าทายตัวเองได้ลงสมัครค่ะ อยากให้มีค่ะ จะได้หลาย ๆ คนจะได้ลองลงสมัครดูค่ะ แบบ ได้ลองท้าทายตัวเองดูว่าจะได้ไหมอะไรแบบนี้ถึงไม่ได้ก็ได้ความภาคภูมิใจค่ะ ที่เราได้ลงสมัคร